แม่ทำอะไรกันอยู่อ่ะ
เออไหนๆมาเห็นแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังก็ได้
จริงๆอ่ะ คบกัน
จริงเหรอเนี่ย
จริงสักพักแล้วนะ เล่าให้ฟังก็ได้
จริงๆอ่ะ คบกัน
จริงเหรอเนี่ย
จริงสักพักแล้วนะ
ไหนๆกูอัดคลิปแม่งละกูไปปล่อยดีกว่า ที่รักเดี๋ยวเขาขอไปเข้าห้องน้ำก่อนได้ไหม
ได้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 
ตุนรอนานไหม รอนานไหมครับ เป็นยังไงบ้างเหนื่อยไหม ตุนคิดถึงเราไหมไม่ได้เจอกันตั้งนาน
พี่เหมียวครับพี่เหมียว แฟนในภูมิมีชู้
จริงปะ
จริง ตามมานี่
เป็นไรนะ โอ๊ยไม่เป็นไร
ลืมตาตื่นมาสักทีเธอสองหัวจิตหัวใจอย่างนี้ เลือกสักที เอาสักทาง
2,000 years later.
แล้วดูวันนี้มันจะมาแฉไอ้นี่ครับไอ้นี่เนี่ยมันเป็นแฟนผมอยู่ดีๆแต่มันก็ได้ไปมีชู้ซะได้ จ่อหน้าต่อตาเลยครับผมเสียใจมากได้ไปมีชู้ไอ้นี่แต่ว่าไอ้นี่เนี่ยโดนอะไรนะที่ใช่ใช่พี่โดนครับอีกอย่างเขายังหลอกผมมากมายเขายืมตังค์ผมเขาหลอกให้ผมรักเขาแบบเขายืมของผมไปแล้วเขาก็ไม่ยอมคืนเขาทำทุกอย่างแย่ๆใส่ผมแต่ผมก็ยังรักเขาอยู่ดี แต่ตอนนี้ผมไม่รักเขาแล้วผมรู้สึกแย่เขามากเลยเขามีชู้เขาไปทำพฤติกรรมแย่ๆมากมายเลยครับก็ขอให้ทุกคนทราบไว้แล้วก็ระวังคนนี้ด้วยนะครับใช่ใช่ขอบคุณครับ